เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผม
It's time to move on.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Mheenoi Gamer เกม
We shouldn't stay here.
Genshin Impact EP ที่ 3 แล้วนะครับคลิปนี้ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปดูบอสทั้ง 6 ธาตุแต่ว่าผมจะแยกเป็น 3 คลิปนะ ซึ่งคลิปนี้ผมจะพาไปดูเจ้าบอส 2 ตัวนี้นะครับจะเป็นบอสคิวบิกเป็นสีม่วงแล้วก็สีเขียว สีม่วงเนี่ยคือธาตุสายฟ้าแล้วก็สีเขียวเนี่ยคือธาตุลมนะก็มาที่สมุดนะครับกด Alternate ทางซ้ายแล้วก็มาที่สมุดตรงนี้ อยู่ที่ปราบปรามนะครับ อันนี้แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา นี่นะครับเลเวล37นะ เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็สีเขียวอันนี้ เป็นธาตุลมเนาะ สีม่วงหรือว่าเจ้าบอส Electro Hypostasis นะครับ ก็เป็นเจ้าบอสคิวบิกม่วง ซึ่งของที่ drop ส่วนใหญ่ในดันนี้จะเป็นพวกของเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ นี่มีหินนะ ซึ่งหลักๆเลยผมก็ได้แค่เนี่ยนะครับ สีฟ้ากับสีเขียว ส่วนสีทอง สีส้มแล้วก็สีม่วงเนี่ยคือมันไม่ได้นะครับ มันเกลือเกิน แล้วก็จะมีนี่นะครับ เป็นวัตถุดิบในการพัฒนาตัวละครเหมือนกันนะครับ เลื่อนขั้นนะสำหรับธาตุสายฟ้านะครับ แล้วก็จะมีพวก artifact ซึ่ง artifact ที่ผมแนะนำในบอสตัวนี้นะครับ จะมีอยู่2 artifact 2เซตนะ เป็นเซตนี้นะครับ เป็นเซตของ Gladiator Final นะครับ ก็เป็นเซตสำหรับสาย damage ของสายพวกดาบนะครับ ดาบใหญ่ ดาบสั้นนะครับ หรือว่าวุธทวน เป็นเซตสายโจมตีนะเซตเนี้ย แล้วก็อีกเซตนึงเนี่ยเป็นเซตอันนี้นะครับ เป็นเซต Wanderer Tube ก็เป็นเซตสาย damage ของสายยิงไกลนะครับ อย่างพวกธนู พวกนักเวท เกี่ยวกับการ charge shot นะครับ ซึ่งก็มี2เซตนี่แหละนะครับ ที่ผมคิดว่ามันโอเคนะครับสำหรับการตีบอสตัวนี้ จะมีของม่วงแล้วก็ของทองด้วย ซึ่งของทองเนี่ยบอกเลยว่าโคตรยากนะครับ โอกาส drop แล้วถ้าเมื่อท่านตีบอสตัวนี้ตายนะครับ ก็ตอนช่วงจบดันเนี่ยจะมีต้นไม้งอกขึ้นมา ท่านสามารถใช้นี่นะครับ เป็นเหมือนดวงดาวนะเขาเรียกว่า Original Resin นะครับ ถ้าเป็นพวกแนวเกม RPG ก็คล้ายๆกับ Stamina ในการลงนะครับ แต่ว่ามันจะรีได้นะ ส่วนบอสสีเขียวจะเป็นชื่อว่า Anemo Hypostasis นะครับ ก็เป็นเจ้าบอสสายลม ซึ่งบอสตัวนี้ของที่ drop ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเป็นของเลื่อนขั้นสำหรับตัวละครของพวกสายลมนะครับ จะเหมือนกับสายไฟฟ้าเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นธาตุลม แต่ว่า artifact ของบอสตัวนี้มันจะดีกว่าบอสคิวบิกสีม่วง เพราะว่ามันจะมีเซตนี้เซต Berserk เป็นรูปดอกไม้สีฟ้านะครับ ก็เป็นเซตสำหรับสายโจมตีเป็นสายคิ ส่วนเซตที่เหลือก็คล้ายๆกัน มี Gladiator นะครับ คล้ายๆกันเลย Wanderer นะ โอเคนะครับไปเราไปลงตบเจ้าลูกบาศก์คิ้วสีม่วงกันดีกว่านะครับ ตัวแรกของคลิปนี้นำทางไปเลยลูก ก็จะอยู่ตรงสุดขอบ map นะครับ ทางขวานะทางขวานะ นี่ ไปแล้วก็ warp ที่เมืองที่ใกล้ที่สุดนะครับ เป็นดันที่ใกล้ที่สุดนะครับ warp ไป ซึ่งเมื่อเรามาแล้วเนี่ย เราปีนขึ้นไปเลย ก็ไปตบมัน ขอปีนสักครู่นะครับ แล้วก็การปีนเนี่ยผมแนะนำว่าอย่ากระโดดบ่อย อย่างนั้นมันจะร่วงเร็ว <laughs> เพราะว่าถ้าค่อยๆปีนเนี่ยมันจะแบบ stamina มันจะช้ากว่านะครับ จะหมดช้ากว่า นี่เลยเจ้าบอสลูกบาศก์คิ้วสีม่วงสายฟ้า ซึ่งตัวที่ใช้ตีเจ้าบอสสายฟ้าเนี่ยจะต้องมีธาตุไฟในทีมด้วยนะครับ อย่างน้อย1ตัว จะเป็นตัวอะไรก็ได้นะ อย่างเช่นผมเนี่ยใช้แอมเบอร์ในการตีนะครับมาที่ตัวละคร นะครับ เป็นน้องแอมเบอร์นะตัวนี้เป็นธนูไฟนะครับ ในช่วงท้ายของบอสตัวนี้มันจะมีการฮิวเลือด แล้วก็ใช้น้องแอมเบอร์เป็นตัวยิงเสาฮิวของมันได้ อย่างนั้นมันจะฮิวเลือดไง แล้วก็จะมีน้องเซียงหลิงนะครับ เซียงหลิงนี่ก็เป็นตัวธาตุไฟที่เอาไปตีได้ ซึ่งน้องมี damage ที่แรงพอสมควร แล้วก็ตีเร็วด้วย เป็น4ดาวที่แรง S เลยก็ว่าได้นะตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นลุงดีลุกนะครับ5ดาวคุณลุงแกก็มี skill ที่สามารถฟาดได้นะครับ ฟาดไปทำให้เสาฮิวแตกได้ แต่ว่าผมไม่มีไง <laughs> ส่วนตัว damage อื่นๆก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยในทีมท่านต้องมีตัวไฟ1ตัว มาเจ้าบอส เลเวล37นะตัวนี้ ซึ่ง pattern ของมันเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ จะมีการต่อยนี่ คือในช่วงแรกคือการต่อย1จังหวะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบอสมันใกล้ตายหรือว่าบอสมันเหลือครึ่งหลอดเนี่ย มันจะมี pattern อยู่3จังหวะ ก็คือการต่อยนะครับ การหนีบแล้วก็การทุบนะ1นะครับ อ่ะหนีบนะครับ แล้วก็ทุบ นะครับตีไป ตีไปรัวๆนะ โอเคนะครับ ค่อนข้างนานนะตรงนี้ มา pattern ที่2นะครับ ก็คือการปั่นไหมปั่นหรือยังไง อ่ะเป็นหนีบเหมือนเดิมนะครับ เป็นตบนะ เหมือนมือ <laughs> ครับ โอเคจิ้มไป แต่มันขึ้นต้านทานนะ ท่านใช้พวกตัวละครที่แบบเป็นไฟก็ได้นะครับ เป็นพวกน้องเซียงหลิงนะครับ ในการตีก็ได้ Pattern นี้ก็คือว่าท่านต้อง ผมแนะนำว่ามาอยู่ตรงนี้นะครับมันจะไม่โดน <laughs> ก็คือท่านต้องสังเกตว่าไอ้เจ้าเนี่ย มันจะไม่หมุนตรงไหนนะครับ ถ้ามันหมุนแบบ ไกลๆเรามากเราก็ถอยมาสักระยะหนึ่งมันจะไม่โดนนะ ตีมาเลยเจ้าบอส โอเค pattern ที่3นะครับ คือการยิงเราต้องวิ่งหลบเรื่อยๆ แล้วเราสามารถยิงตรงกลางได้นะครับ ถ้าเราแม่นนะ แต่ว่าห้ามใช้สายฟ้ายิงนะ มามีการตัดนะครับ มีการทุบ โอเค เราปล่อยให้บอสมีชีวิตรอดก่อน เพื่อเราจะดู pattern อีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะจบไวไปไง pattern ที่4นะครับ เป็น pattern ที่เราต้องหลบตรงพื้นนะ เรากระโดดหลบได้ คือเราต้องห่าง ถอยห่างให้มากที่สุดนะครับ เพื่อกระโดดหลบง่ายๆ นะครับ โอ้โห โดนไปนัดหนึ่งไม่เป็นไร ไปจิ้มไป โอเค ก็จะเหลืออีก pattern หนึ่งนะครับเป็น pattern หมุนนี่อย่างนี้นะครับ pattern ที่5คือการหมุน ซึ่งถ้าโดนเนี่ย มันจะแรงมาก พยายามอย่าโดนนะ โอเคมา แอมเบอร์นะครับยิงไปหน่อยลูก นะครับ overload ไป pattern ที่6นะครับคือบอสมันจะปล่อยเสาไฟฟ้ามาซึ่งจังหวะเนี้ยคือถ้าเราออกมาจากเสาได้อะเจ้าบอสมันจะให้เราตีฟรีอย่างนี้นะครับ เรายืนเป็นเพื่อนเลยเนี่ย <laughs> นะโอเค แต่ถ้าเราอยู่ในเสาเนี่ยเราก็ต้องตีเสาให้แตกเพื่อจะออกมานะ โอเคบอสจะตายแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเอมเบอร์นะครับยิงเสาฮิวมันทั้ง3เสา นะครับ อันนี้ต้องรีบๆยิงนะเพราะว่ามันจะมีเวลาจำกัดอยู่นะครับ ถ้ามันหมดเนี่ยบอสมันจะฮิวเลือดได้ อย่างนี้นะครับเป็นต้นนะ โอเค ต่อยมา จิ้มไปนะครับน้องเจนเราตีแรงจัดนะครับ เราตีบอสเสร็จเนี่ยมันก็จะ drop เป็นดอกไม้ซึ่งเราต้องเปิดมันโดยใช้40พระจันทร์นะครับในการเปิดไป Original Resin นะครับ40อัน ของดีมาไหม อย่างนี้คือเกลือนะครับ คือได้เป็นสีม่วงแค่อันเดียวก็คือเป็นของเลื่อนขั้นตัวละครเกลือแดก ถือว่าเกลือนะถือว่าเกลือ โอเคนะครับเราไปดูบอสอีกตัวหนึ่งดีกว่าซึ่งเป็นบอสธาตุลม ไปตามล่ามัน ไหนดูซิว่าอยู่ตรงไหนนำทางได้นะครับ อยู่ตรง Storm Barrier นะครับไป ซึ่งบอสธาตุลมเนี่ยก็ต้องใช้ตัวไฟตีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ต้องใช้ตัวไฟยิงเสาแหละนะครับจะเป็นการที่แบบมันแพ้ทางไงตัวไฟกับลม มันก็ติดพวกสถานะแบบกระจาย ซึ่งบอสก็จะโดนแรงขึ้น หรือว่าสายฟ้าก็ได้นะสายฟ้าก็ได้ มา เจ้าบอสธาตุลมเนี่ยผมถือว่าเป็นบอสที่เก่งกว่าธาตุสายฟ้าเมื่อกี้นะครับ ตีมา โอเค pattern แรกนะครับเป็นจะแปลงร่างเป็นผีเสื้อนะครับแล้วก็ยิงมา1จังหวะแล้วก็พุ่งชนอีก1จังหวะ โอเค pattern ที่2เนี่ย นะครับจะเป็นการตบเหมือนกับบอสสายฟ้าเมื่อกี้ ฟาดไป นะครับไม่เข้า pattern ที่3เนี่ยคือมันจะยิง3จังหวะนะครับ1 2แล้วก็3เพื่อเรียกเหมือนกับลมมาแล้วก็สามารถบินขึ้นไปได้อย่างนี้นะครับแต่ว่าอย่าบินเล่นนะ <laughs> บินเพื่ออะไรเนี่ย โอเค pattern ที่4นะครับคือมันจะยิงเหมือนกับว่าดูดเราเข้าไปในวงนะ แล้วก็ทำ damage ใส่เรานะครับไปกระจายไป เราก็ใช้น้องนกยิงไป Pattern ที่5นะครับจะเป็นพายุนะครับเฮอริเคน ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องเข้าไปใกล้ๆตัวมันนะครับแต่ว่าระวังพวกเฮอริเคนข้างๆนะ โอเคมา
By royal decree.
ตีไปลูก แล้วก็ปั๊ม damage ตรงนี้ได้นะครับ โอเคนี่ก็เหมือนกับ pattern เดิมแล้วคือยิง3รอบ แล้วก็จะรีพวกนี้ไวนะครับรีเกาะ มา ทุกท่านเห็นข้างบนไหมข้างบนเนี่ยคือเราสามารถขึ้นไปเก็บได้นะ เนี่ยบินขึ้นไปเก็บ ซึ่งมันจะมีอยู่ pattern หนึ่งนะครับที่บอสมันจะเรียกไอ้พวกเนี้ยมายิงเราเราต้องระวังนะ แต่ว่าถ้าเราไม่เก็บก็ได้นะ เราก็ต้องค่อยๆหนีออกมานะครับ นี่นะครับ pattern นี้คือบอสเนี่ยมันจะยิงเราเห็นไหม แต่ถ้าเราเหมือนกับว่าเราออกมาห่างพอสมควรเนี่ยเจ้าบอสก็จะยิงไม่ถึง ยิงไปตรงนี้ยิงฟรีได้นะตรงกลางนะครับ ก็ใช้น้องนก ปั๊ม damage ก่อน
By royal decree.
ค่อยๆ burst damage ใส่มัน3จังหวะเหมือนเดิม ก็ pattern มันจะมีอยู่ไม่กี่ pattern นะครับไม่อยู่ประมาณ5 pattern ได้ 5-6 pattern นะตัวนี้1จังหวะนะครับแล้วก็2จังหวะโอเคโดน <laughs> หลบไม่พ้นนะ เมื่อกี้ไม่เห็นไง
By royal decree.
โอเคยิงไปนะครับ ยังไงซิบอส ดูดอีกแล้วนะ แล้วก็ยิงฟรีนะครับตอนนี้ โอเค
Shadow Raven, let night fall.
นะครับยิงไปรัวๆยิงฟรีได้ก็ยิงไป โอเค นะครับ pattern นี้ก็เราเหมือนเดิมนะถอยห่างออกมา ให้บอสมันยิงให้หมดก่อนนะครับ3ลูก โอเค ขอจิ้มหน่อยนี่แล้วก็งัด400กว่านะครับ บอสใกล้ตายแล้วด้วย ซึ่งถ้าบอสใกล้ตายเนี่ยบอสมันจะมีการฮิวเลือดเกิดขึ้นเหมือนกับเจ้าบอสสายฟ้าเมื่อกี้ แต่ว่านี้จะแตกต่างจากสายฟ้าตรงที่ว่าเราต้องบินขึ้นไปเก็บ มา pattern นี้ก็เหมือนกับสายฟ้านะ วิ่งก็ได้หรือว่ายิงก็ได้นะครับ เนี่ย โอเค พอใกล้ตายแล้ว มันก็จะฮิวเลือดแล้วนะครับพอใกล้ตาย ปะปิชักนี่ พอมันใกล้ตายเนี่ยเราก็บินขึ้นไปนะครับเพื่อเก็บลูกกลมๆสีเขียวนะให้หมด โอเค เรียบร้อย บอสมันก็จะฮิวเลือดไม่ได้แล้ว หรือว่าฮิวเลือดไม่แรงแล้ว มาถึงตอนนี้เราก็เก็บบอสสบายๆแล้วนะครับ รอบอสมันออกมาก่อน มาถึง finally นะครับ โอเค1จังหวะแล้วก็2จังหวะปุ๊บ ไม่โดนนะครับ ยิงไป ปั๊ม damage มา
By royal decree.
เรียบร้อยนะ เจ้าบอสลมก็ pattern จะมีอยู่แค่นี้แหละนะครับ มีอยู่ประมาณ6 pattern เหมือนกับบอสสายฟ้า กดไป ขอสีม่วงไม่ก็สีทองอ่ะ มาได้ไหม ยังไงสิ โอ้โห เขียวอ่อยมาเลย <laughs> ฟ้าอ่อยมาเลยเพื่อน อันนี้คือเกลือแดกมากนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของการตีบอสนะ ซึ่งแบ่งเป็น 3 EP นะครับ EP นี้ก็เป็นบอสสายฟ้าแล้วก็บอสลม ซึ่งบอสที่เหลือเนี่ยก็จะมีพวก บอสหมาป่านะครับ บอกเลยว่ายากมาก <laughs> แล้วก็จะมีบอสดอกไม้นะครับ ซึ่งยากกว่าบอสคิวบิกเมื่อกี้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีบอสธาตุดินนะครับ เปลี่ยนได้ อ่ะ นี่ เพียบเลย ไม่ใช่แค่ 3 EP แล้ว คือเพียบ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยไปไล่ตีแล้วกันนะครับ แต่ว่าอยู่อีกเมืองหนึ่งนะ อันนี้ โอเคนะครับ เป็นยังไงทุกท่านนะครับ คลิป นี้
I hear the voice of fate,
ทุกท่าน ผ่านบอสตัวไหนบ้างแล้วนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะใต้คลิป
speaking my name in humble supplication.
หรือว่าอยากแชร์เทคนิคไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใต้คลิป ผมก็จะมาอ่านนะ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยหรือว่ามีประโยชน์ให้กับทุกท่านเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปของผมคลิปหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามมาด้วยครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม